เรียบร้อยครับมาครับคูณสองมาแล้วสามพันหกทุกคนว่ายังไงตอนนี้แล้วเหยียบเรียบร้อยเงินรางวัลก้อนโตตรงนี้ super mega แน่นอนครับแตกไปแล้วสามพันหกร้อยบาท
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่ควรทำตาม แต่ไม่ได้ห้าม เด็กควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ดูดกัญชา กรุณาแหกตาอ่าน
กราบสวัสดีสวัสดีมิตรสหายสายปันทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มีในเกมเนโกะนำโชคนะทุกคนวันนี้เรามาได้ทุนทั้งหมดโอ้โหเหลือได้เช่นทุกคนเรามาด้วยทุนแค่สามร้อยบาทครับก่อนอื่นขออนุญาตขยับไปไปก่อนเลยจังหวะนี้สักห้าบาทดีกว่าทุกคนกดยืนยันเปิดเทอร์โบหมุนแล้วเราก็เริ่มหมุนกันได้เลยว่าอย่างไรทุกคนหมุนแรกเหยียบลงมาหมุนที่สองและหมุนที่สามหมุนที่สี่และหมุนที่ห้าว่ายังไงหมุนหกและหมุนเจ็ดหมุนแปดว่ายังไงครับโอ้โห คิว เจ ไปแล้วคูณหกเข้าไปหมักมาให้เจ็ดสิบสองบาทและเหยียบไหลลงมาใหม่ combo A ซูชิแซลมอนเข้าไปสี่แปดเก้าและเหยียบไหลลงมาต่อ combo สิบ เอ เข้าไปทุกคนสามสิบบาทและเหยียบไหลลงมาใหม่นิดนึงเรียบร้อยเงินรางวัลก็โตทุกคนอย่างนี้ super mega แน่นอนครับแตกไปแล้วห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดบาท เราไปลุ้นกันต่อยาวๆได้เลยครับว่ายังไงทุกคนตานี้ไปลุ้นกันต่อทุกคนและเหยียบลงมาใหม่ combo J ซูชิสาหร่ายคูณสี่หมับให้หนึ่ง สอง สี่ทุกคนและไหลลงมาใหม่นิดนึง combo โอ้โหโคมไฟเข้าไปสี่ร้อยแปดสิบบาทและเหยียบไหลลงมาเรียบร้อยเลยครับอย่างนี้เงินรางวัลก้อนโตทุกคนแตกไปแล้วแน่นอน super mega หรือเปล่านะโอ้โห super mega หกร้อยสี่บาทครับทุกคนเราไปลุ้นกันต่อยาวๆได้เลยครับว่ายังไงตานี้มีโอกาสลุ้นอยู่พอสมควรทุกคนว่าจะแตกดีและเหยียบมา combo พัดม่วงเข้าไปตานี้มาแล้วคูณแปดเข้าไปหมับให้หนึ่งร้อยแปดสิบบาททุกคนและไหลลงมาต่อว่ายังไงและเรียบร้อยเงินรางวัลก้อนโตอย่างนี้แตกไปแล้วแน่นอนเงินรางวัล mega หนึ่งร้อยแปดสิบบาท เราไปลุ้นกันต่อยาวๆได้เลยครับว่ายังไงทุกคนไปกันต่อเป็นละสิบบาทเลยดีกว่าทุกคนและเหยียบลงมาเหยียบลงมาใหม่ไหลลงมาต่อทุกคนโอ้โหนั่นแหละทุกคนเรียบร้อยแล้วว่ายังไงและไหลลงมาไหลลงมาใหม่นิดนึงอีกนิดนึงขออีกหน่อยได้ไหมและเหยียบและเหยียบไม่เกินสิบหมุนมาแล้วแน่นอนว่ายังไงคูณสี่มาเลยทุกคนหนึ่งพันสามสิบสองบาทและเหยียบไหลลงมา combo K เข้ามาทุกคนเป็นคูณหกและหมักมายี่สิบสี่บาทและไหลลงมาโอ้โหเรียบร้อยเลยเงินรางวัลก้อนโตตรงนี้ super mega หรือเปล่าโอ้โห super mega หนึ่งพันห้าสิบหกบาทครับทุกคน เราไปลุ้นกันต่อได้เลยครับว่ายังไงทุกคนตอนนี้ยาวๆได้เลยไปลุ้นกันต่อและเหยียบลงมา combo J ซูชิแซลมอนคูณหกหมักมาให้สามร้อยสามสิบบาทและเหยียบไหลลงมาต่อ combo Q และเรียบร้อย combo Q คูณแปด ยี่สิบบาทและเหยียบไหลลงมาต่ออีกนิดนึง combo A เข้าไปและหมับเขาให้สามสิบบาทและไหลลงมาต่อโอ้โหเรียบร้อยเลยเงินรางวัลก้อนโตทุกคนอย่างนี้ super mega แน่นอนครับแตกไปแล้วจังหวะนี้โอ้โหก้อนโต mega สามร้อยแปดสิบบาทครับทุกคนโอ้โหเราไปลุ้นกันต่อได้นะครับว่ายังไงตอนนี้ยาวๆได้เลยทุกคนและเหยียบลงมา combo K ซูชิแซลมอนคูณสี่ หนึ่ง หนึ่ง สองทุกคนและไหลลงมา combo โอ้โห ซูชิสาหร่าย combo พัดม่วงโอ้โหสี่สิบสองบาท combo A เรียบร้อยห้าสิบสี่บาทและไหลลงมาต่อเชื่อม Q Q ซูชิสาหร่ายและเหยียบไหลลงมา Y combo โอ้โหเหมาไปเลยหมดแผงแปด เก้า สี่และเหยียบไหลลงมาต่ออย่างนี้เรียบร้อยเงินรางวัลก้อนโตทุกคน super mega หรือเปล่าตานี้แตกไปแล้วโอ้โหหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปดบาท เราไปลุ้นกันต่อยาวๆได้เลยครับว่ายังไงทุกคนตานี้เพิ่มแบบไปเลยแล้วกันสามสิบบาททุกคนและเหยียบลงมา combo แมวเนโกะมาแล้วแน่นอนคูณสิบเข้าไป สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาททุกคนและไหลลงมาใหม่เรียบร้อยเลยเงินรางวัลก้อนโตอย่างนี้แตกไปแล้วโอ้โห super mega สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทครับทุกคน เราไปลุ้นกันต่อยาวๆได้เลยจังหวะนี้ว่ายังไงทุกคนว่ายังไงไปและเหยียบและเหยียบลงมาใหม่และไหลลงมาต่อและหมุนและหมุนลงมาหมุนลงมาใหม่อีกนิดนึงอีกหน่อยนึงและเหยียบและเหยียบเหยียบลงมาเหยียบลงมาต่ออีกนิดนึงจะได้ไหมไม่เกินสิบหมุนแน่นอนคูณสิบมาแล้วหมักให้ห้าพันเจ็ดโอ้โหหมักให้รู้เรื่องหวานเจี๊ยบคันเดียวรู้เรื่องเลยครับเงินรางวัลก้อนโตอย่างนี้แตกไปแล้ว ห้าพันเจ็ดร้อย บาท super mega ยาวๆไปก่อนทุกคนยาวๆไปก่อน ว่ายังไงเราไปลุ้นกันต่อและเหยียบเหยียบลงมาใหม่ไหลลงมาต่อ bet ละสามสิบบาทยังไม่ค่อยตึงนะทุกคน combo บอลลูนเข้าไปเจ็ดร้อยยี่สิบบาทและเหยียบไหลลงมาใหม่นิดนึงอื้อหือและเงินรางวัลก้อนโตครับแตกไปก่อนเลยเจ็ดร้อยยี่สิบบาทครับทุกคน เราไปลุ้นกันต่อยาวๆได้เลยครับว่ายังไงตานี้ทุกคนและเหยียบลงมาเหยียบลงมาใหม่โอ้โหยังไงครับทุกคนและหมุนลงมาหมุนลงมาต่ออีกนิดนึงหมุนลงมาใหม่อีกหน่อยอีกหน่อยได้ไหมและเหยียบและเหยียบเหยียบลงมา combo โอ้โห ซูชิสาหร่ายและเหยียบไหลลงมาใหม่และหมุนหมุนหมุนลงมาใหม่ไหลลงมาต่อขอแบบพึ่งพัมซัมเบ้ได้ไหมทุกคน อย่าเลยครับอย่าเลยแล้วกันและเหยียบลงมาเหยียบลงมาใหม่ไหลลงมาต่ออย่างนี้แมวเนโกะมาแล้วคูณแปดหมักให้สามร้อยเก้าสิบหกบาทและเหยียบว่ายังไงเรียบร้อยเหยียบไหลลงมายี่สิบสี่บาทวายมาเชื่อมพัดม่วง A สองพันสามร้อย และเหยียบไหลลงมาอีกนิดนึงเรียบร้อยอย่างนี้เงินรางวัลก็โตทุกคน super mega แน่นอนครับแตกไปแล้ว สามพันสามร้อยยี่สิบสี่ บาท เราไปดูกันต่อยาวๆได้เลยครับว่ายังไงทุกคนตอนนี้ไปกันต่อทุกคนและเหยียบและเหยียบลงมาใหม่ไหลลงมาต่อและหมุนหมุนลงมาหมุนลงมาต่ออีกนิดนึงเรียบร้อยครับมาแล้วครับคูณสองมาแล้ว สามพันหกร้อย ทุกคนว่ายังไงตอนนี้และเหยียบเรียบร้อยเงินรางวัลก้อนโตทุกคน super mega แน่นอนครับแตกไปแล้ว สามพันหกร้อย บาท สำหรับวันนี้ครับทุกคนผมเล่นได้เยอะเกินถูกมามากพอแล้วผมขอตัวเลิกก่อนดีกว่าครับทุกคนบ๊ายบาย